เพราะไม่ผสมนมผง แตกต่างเพราะไม่ใส่สารให้ความคงตัว มีเชื้อจุลินทรีย์ที่ยังมีชีวิตช่วยในระบบขับถ่าย เพื่อสุขภาพที่ดี คุณค่าจากนมโคสดแท้ 100% Homemade Yogurt Veggies Dairy ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ 100% แตกต่างเพราะผลิตจากนมคุณภาพสูงล้านนา แตกต่างเพราะไม่ผสมนมผง แตกต่างเพราะไม่ใส่สารให้ความคงตัว มีเชื้อจุลินทรีย์ที่ยังมีชีวิตช่วยในระบบขับถ่าย เพื่อสุขภาพที่ดี คุณค่าจากนมโคสดแท้ 100% Homemade Yogurt Veggies Dairy ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ 100% แตกต่างเพราะผลิตจากนมคุณภาพสูงล้านนา แตกต่างเพราะไม่ผสมนมผง แตกต่างเพราะไม่ใส่สารให้ความคงตัว มีเชื้อจุลินทรีย์ที่ยังมีชีวิตช่วยในระบบขับถ่าย เพื่อสุขภาพที่ดี คุณค่าจากนมโคสดแท้ 100% Homemade Yogurt Veggies Dairy ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ 100% แตกต่างเพราะผลิตจากนมคุณภาพสูงล้านนา แตกต่างเพราะไม่ผสมนมผง แตกต่างเพราะไม่ใส่สารให้ความคงตัว มีเชื้อจุลินทรีย์ที่ยังมีชีวิตช่วยในระบบขับถ่าย เพื่อสุขภาพที่ดี คุณค่าจากนมโคสดแท้ 100% Homemade Yogurt Veggies Dairy ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ 100% แตกต่างเพราะผลิตจากนมคุณภาพสูงล้านนา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาแล้ว
กับรายการ DIY by Veggies Dairy วันนี้
EP 4
EP ที่ 4 แล้ว แต่ว่าวันนี้มาแปลกหน่อยมี 2 คนนะ
ค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้นะคะ เราจะมากับเมนูคลายร้อน
ต้อนรับ summer
ใช่ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยไม่ไหวแล้ว ร้อนไม่ไหว
ร้อนมาก ร้อนมากจริง
วันนี้เราก็เลยหาอะไรเย็นๆมาทานกันนะคะ ถ้าพูดถึงของเย็นๆนึกถึงอะไรก่อน โยเกิร์ตนะ <laughs> ขายของ <laughs> อะไรอีกอะไรอีก
ๆไอศครีมไหม
ไอศครีมไงใช่ไหมเนาะเพราะว่าไอศครีมเนี่ยมันให้ช่วยให้เราคลายร้อนได้ดีเนาะ
ใช่ แถมเป็นเมนูที่ทานได้ทุกเพศทุกวัย
ใครๆก็ชอบ
เด็กๆก็ทานได้ ชอบเลย
ใช่ไหมเนาะ
ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมากับไอศครีมโยเกิร์ตฟักทอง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 มีไหน นี่เมืองมากเลยมีไหนวะ นี่นะคะดูใกล้ๆนี่เป็นโยเกิร์ตฟักทองนะคะนี่เนื้อฟักทองนะ
ใช่
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไปทำกันเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวมาดูส่วนประกอบกันก่อนกัน
มีอะไรบ้างคะ
วันนี้เราจะมี อ่างน้ำแข็ง ก็คืออ่างใส่น้ำแข็งทุบนะคะน้ำแข็งบด แล้วก็อันนี้
อันนี้คือ
วิปครีมค่ะประมาณถ้วยหนึ่งประมาณ100กรัมใช้ได้ อันนี้เราใช้ประมาณ2เสิร์ฟนะคะที่เราจะทำทานในวันนี้นะ
ตัวถัดไป
แล้วก็ น้ำตา
ได้แก่น้ำตาลค่ะ
ลประมาณ1ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าชอบหวานก็เพิ่มไปอีกช้อนหนึ่งก็ได้
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นเกลือจริงๆอ่ะใช้เกลืออะไรก็ได้เนาะแต่ว่าแถวนี้หาได้แค่นี้นะ ตามคอนเซ็ปต์รายการเนาะ DIY นะคือมีอะไรก็หยิบมานะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เกลือนะคะตรงนี้เป็นเกลือฮิมาลัยนะเสียดายเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อคุณผู้ชมทุกท่านอ่ะ
ค่ะ สำคัญสุดลืมไม่ได้ตัวนี้คือ
โยเกิร์ตฟักทองมาอีกหนึ่งรอบนี่ อ่ะ พร้อมแล้วนะคะทุกคนอ๋ออีกอย่างหนึ่ง เครื่องปั่น อันนี้ถ้าไม่มีเนี่ยก็สามารถแบบว่า มิกมือก็ได้นะคะก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ
ค่ะ
อ่ะไปดูกันเลย
เริ่มกันเลยเนาะ
วิปครีมไหม
วิปครีม
วิปคร
วิปครีม
ีม
เทใส่เครื่องปั่นได้เลยค่ะ
ไอศครีมเนี่ยจริงๆก็แบบจะต้องใช้ความเย็นนะ ไม่มีเครื่อง ก็ตามนั้น
หลายคนคิดว่าทำยาก ไม่ยากนะ เรามาดูกันว่า
ก็มาลองอันนี้น้ำตาลนะคะ
น้ำตาลค่ะ น้ำตาลจริงๆคือใส่ตามความชอบได้เลยชอบหวานน้อยหวานมาก ไม่หวานเลยก็ได้นะไม่ใส่ก็ได้
ใช่เพราะว่าบางคนก็เห็นว่าโยเกิร์ตมันก็โอเคอยู่แล้วหรือว่า ฟักทองมันก็โอเคอยู่แล้วอะไรต่างๆนะ
ใช่
อันนี้ก็โยเกิร์ตฟักทองนะคะใส่ไปแล้ว ก็คือนี่จะมีเนื้อฟักทองอยู่ด้วยไม่รู้เห็นหรือเปล่านะอ่ะ อยู่ข้างในนี่แหละอันนี้ก็คือหวานหวานตามธรรมชาติของฟักทอง
ใช่หวานตามธรรมชาติเลยไม่ใส่น้ำตาลก็ได้ อันนี้ก็จะได้สีสันด้วยนะคะ สำหรับแบบบางคนอยากให้เด็กๆทาน
Happy Summer โอเค
เพิ่มสีสันด้วย
อ่ะ
ผลไม้จากธรรมชาติผักจากธรรมชาติสิ
ไปหลายสิ่งหลายอย่างอันนี้ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ ปิด แล้วก็เอาไปปั่นแป๊บเดียวนะคะ ให้เข้ากัน
ขอว่าไปปั่น เสร็จแล้ว
สี ดูอ่ะเทให้ดู
ที่ใส่ในชามที่เราเตรียมไว้ หอมมาก
แหมน่าจะถ่ายมุมบนอ่ะ
หอมมากเลย นี่
สีมันจะออกเหลืองๆด้วยนะอันนี้ขออนุญาตมันติดก้นนี่สีเหลืองแบบนี้นะ
เสร็จแล้วเทใส่ชามผสมเสร็จแล้วไปทำอะไรต่อคะ
แล้วก็เอาลงไปในอ่างน้ำแข็ง
อ่างน้ำแข็ง
ทานออกเล่นนะ อันนี้แม่เสียดายมันเหลืองอ่ะมันสวย อ่ะนี่ค่ะติดก้นถาดนิดนึงอ้าวมา
ใส่เกลือก่อนไหมคะ
อ่ะ อันนี้เพื่อความเย็นสะใจของน้ำแข็ง
ใส่เกลือลงไป
ลดลงไปนะ อ่ะ
แล้วก็นำชามที่เราใส่ตัวไอศครีมมิกแล้วเนี่ย
ค่ะ
ใส่ลงไปในชามที่มันมีน้ำแข็ง เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็ทำการตีจริงๆเนี่ยถ้าใช้เครื่องปั่นตีอ่ะมันก็ใช้ได้แล้วนะคะเพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยเย็นเครื่องปั่นนะยิ่งปั่นไปมันจะยิ่งร้อนร้อนขึ้นร้อนขึ้นเนาะแต่ว่าไอศครีมอ่ะถ้าตามหลักการของเครื่องไอศครีมอ่ะมันจะต้องปั่นเย็น นะเราก็เลยเอามาแบบว่า แช่ในถังน้ำแข็งแบบหนึ่ง นะคะแล้วก็ทำการตีนะคะ ให้มันฟูขึ้นนะคะ ก็ตีไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันเย็นนะอันนี้
ผัดกันในครอบครัว
หวัง
ด้วยกัน
เนี่ยมันจะถ้าตีไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะฟูขึ้นอันนี้มันจะ ไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันสามารถเป็นไอศกรีมได้แล้วนะ แค่เราเอามิกเข้าด้วยกันนะคะ ตีไปสักแป๊บหนึ่งนะคะตีไปคุยไป แล้วก็ลืม อันนี้ก็ได้ประมาณถ้วยหนึ่งนะคะอันนี้เราจะแบ่งใส่เป็นถ้วยเล็กๆก็ได้นะคะหรือว่า
ใช่
เราจะใส่เป็น ถ้วยใหญ่แล้วเดี๋ยวค่อยไปตักทีหลังก็ได้
ตีเหมือนตีไข่เลย
แค่นี้ก็ได้ ให้มันเย็นสักนิดหนึ่งนะคะ จริงๆก็เวลาในการแช่ก็ประมาณ ข้ามคืนก็ได้เนาะให้มันแข็ง หรืออย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะประมาณ4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงประมาณนี้ค่ะ
โอเค
อ่ะ หลังจากที่เรานำไอศกรีมแช่ตู้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะนี่ได้มาเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ด้วยความที่เราใช้ตู้เย็นบ้านนะคะ จะเป็นแบบ ค่อยๆแข็งเนาะพอแข็งแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะจาก โยเกิร์ตรสฟักทองนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองตัดดูกันนะ อันนี้ขออนุญาตตักให้ดูนี่ ก็จะได้เป็นเนื้อไอศกรีมประมาณนี้นะคะ นะ ขออีกสักนิดหนึ่งนะคะสองด้าน นะคะ ก็จะได้เป็น ไอศกรีมฟักทองนะคะ ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ห่างไปหน่อยนะคะ
Homemade Yogurt Veggies Dairy ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ 100% แตกต่างเพราะผลิตจากนมคุณภาพสูงล้านนา แตกต่างเพราะไม่ผสมนมผง แตกต่างเพราะไม่ใส่สารให้ความคงตัว มีเชื้อจุลินทรีย์ที่ยังมีชีวิตช่วยในระบบขับถ่าย เพื่อสุขภาพที่ดี คุณค่าจากนมโคสดแท้ 100%